ซันมีฮาโตะมูจิทั้ง 3 ตัวนะคะ ที่มีอยู่ใน CJ นะคะ
Volunteer for this. Volunteer for this.
เย้ฮัลโหล สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ ทุกคนซันเลิฟนะคะซันเลิฟ Official นะคะ ทุกคนคะวันนี้นะคะซันมีฮาโตะมูจิทั้ง 3 ตัวนะคะ ที่มีอยู่ใน CJ นะคะ แล้ววันนี้นะคะซันจะมารีวิวให้ทุกคนได้ดูกันนะคะ โอเคค่ะ ทุกคนก็มาที่ตัวแรกนะคะ อันนี้นะคะก็คือน้ำตบนะคะ ตัวดังของฮาโตะมูจินะคะ ตัวนี้นะคะซันใส่มาเป็นแบบจริงๆเขามาแบบไซส์อันนี้เลยแบบใหญ่มากนะคะ แต่ว่าอันนี้ซันเอามาแบบใส่เป็นในขวดเล็กๆนะคะ เป็นสเปรย์แบบนี้นะคะ ประหยัดกว่านะคะ แล้วก็ใช้ได้นานกว่านะคะสำหรับตัวนี้นะคะ มาในราคา 289 บาทนะคะ ในขนาด500 ml นะคะ ตัวนี้นะคะใหญ่มากนะคะ 500 ml นะคะ เยอะมากเลยตัวนี้ แต่ว่าถ้ามาแบบ ใส่เป็นในกระปุกอันนี้อีกนะคะ ก็จะใช้ได้นานกว่าแล้วก็คุ้มกว่านะคะ ตัวนี้นะคะ มีใน CJ นะคะ ที่อยู่ในจังหวัดชัยนาทนะคะ มาในราคา 289 บาทนะคะ นี่อันนี้นะคะ น้ำตบตัวดังนะคะ เป็นอีกหนึ่งตัวนะคะ โอเค เดี๋ยวไปดูตัวที่ 2 นะคะ
ตัวที่สองค่ะ
ที่ซันใช้นะคะ นี่นะคะ ก็คือเจลนะคะ หลังจากที่แบบลงสเปรย์นะคะ แบบ เป็นสเปรย์หรือว่าน้ำตบนะคะ ก็คือลงตัวนี้ตามนะคะ ตัวนี้นะคะ นี่อันนี้ใช้จริงนะคะ จะหมดแล้วนะคะ เขาเป็นเจลนะคะ เป็นแบบเจลลูกเดือยนะคะ ทุกคน แบบครีมเขา ไม่เป็นครีมมันเป็นเจล เป็นเจลเจลนะคะ ทุกคน เนี่ยเป็นแบบ เจลเจล แบบนี้เลย เป็นเจลลูกเดือย <laughs> เจลลูกเดือยนะคะ ตัวนี้เป็นเจลแบบลูกเดือยนะคะ แบบดีมากนะคะ แล้วก็มาแบบ ผลิตคือให้มาเป็นแบบกระปุกใหญ่มากนะคะ ทุกคน อันนี้มาในขนาด 180 กรัมนะคะแบบใหญ่มากนะคะ ใหญ่มาก นี่อันนี้แบบฉันก็ใช้ไปแล้วนะคะ ใกล้หมดแล้วนะคะ ตัวนี้นะคะ มาในราคา 269 บาทนะคะ ตัวนี้นะคะแบบคุ้มมากนะคะ แล้วก็มีใน CJ ด้วยนะคะ นี่อันนี้เลย นี่อันนี้ดี อันนี้คือตัวที่2นะคะ ลงมันแบบเจลไปนะคะ ลงสเปรย์น้ำตบนะคะ หรือว่าน้ำตบนะคะ แล้วก็ลงตัวนี้ตามนะคะ ก็คือเจลลูกเดือยนะคะ นี่อันนี้เลย
และเลย
ตัวสุดท้ายนะคะ อันนี้นะคะก็คือครีมบำรุงนะคะ ลูกเดือยอีกเหมือนกันจากฮาโตะมูจินะคะ ทุกคนคะ อันนี้นะใช้ดีมาก ตัวนี้เขาออกใหม่นะคะฉันก็ลองใช้ไปแล้วนะคะ แบบผิวดีขึ้น รู้สึกว่า ดีดีมาก ดีมากๆนะคะ ให้ความชุ่มชื่นกับผิวนะคะ ลงก่อนนอนเนี่ย รู้สึกว่าแบบฉันก็ไม่ได้ใช้เยอะนะคะ แต่ใช้อันนี้คือรู้สึกว่าเหมือนจะแบบ cover ได้หมดเลย ทั้งแบบบำรุงผิว ทำให้ผิวดูแบบมีความแบบอิ่มน้ำมากขึ้นนะคะสำหรับตัวนี้นะคะ มาในปริมาณ 230 ml นะคะ นี่ในราคา 239 บาทนะคะ ทุกคน โอเคค่ะทุกคนคะ และนี่นะคะก็เป็นฮาโตะมูจินะคะ ทั้ง 3 แบบนะคะ ที่มีใน CJ จังหวัดชัยนาทนะคะ และในนี้ฉันก็จะแบบมาแชร์นะคะ ก็หวังว่าจะเป็นอีกหนึ่งแบรนด์นะคะ ที่แบบเพื่อนๆได้แบบว่าไป ลองได้นะคะในช่วงนี้นะคะ นี่เลยนะคะ อันนี้มีแบบใช้ดีมากนะคะ นี่ก็สำหรับวันนี้นะคะซันก็ขอขอบคุณทุกๆคนนะคะ แล้วก็เจอกันใหม่กับคลิปหน้า EP หน้านะคะ ในช่อง ซันเลิฟ Sunlove Official นะคะสำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ